เอาละครับน้องๆนะครับ วันนี้นะครับพี่ลอดช่องก็
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ พี่ลอดช่องนะครับ จะมานะครับบอกวิธีที่ทำให้เราเนี่ยครับเก่งขึ้นนะครับ จะมีอยู่3อย่างนะครับ3อย่างนะ3วิธีนะ ที่ทำให้เราเก่งขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ต้อง เล่นเก่งก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวความ skill play นะแต่มันเกี่ยวกับ skill ตัวละครนะครับ อันที่1นะครับ อันที่2นะครับคือ skill ปืนนะครับ และอย่างที่3นะครับคือตัว skill ของ คู่หูนะครับ มันช่วยได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะไปดูนะครับ skill ของตัวละครก่อนนะครับ ว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ ที่เราควรจะมีและจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ ไปกันเลยครับที่ตัวละครครับ
ฉันกับนายเราคือทีม
อย่างแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ที่เราควรจะมีนะครับ ก็คือ
I love feeling the wind in my hair.
ตัวนี้นะครับ เคลลี่นะครับ จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ ถึง 6% เลยนะครับ ในเลเวลสูงสุดนะครับ ตัวนี้เราควรจะมีนะครับ น้องๆนะครับ ไม่งั้นมันจะวิ่งช้ามากเลยนะ ไม่งั้นมันจะวิ่งช้ามากเลยนะแล้วก็ต่อไปนะครับ ตัวที่2นะครับ ที่จะทำให้เราเก่งขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ
Patience is a virtue.
ไฮยาโตะนะครับ ไฮยาโตะนะครับ จะทำให้เรานะครับ เมื่อพลังชีวิตของเราลดลงหมายถึงเลือดอ่ะ มันจะมี200นะครับ ถ้าเลือดของเราลดลง 10% หมายความว่าถ้าเลือดของเราเหลืออยู่ที่180เนี่ย จะทำให้เรานะครับ เพิ่มการเจาะเกราะถึง 10% นะครับ ถ้าน้องๆไม่เชื่อน้องๆก็ลองถอด skill หรือใส่ skill ไปยิงดูนะครับ แต่ต้องให้เลือดนะครับ เหลือ180ก่อนนะครับ ถึงจะเอาออกมายิงได้นะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหน มันต่างกันเยอะครับ และเมื่อปลุกพลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหน้านะครับ 3.5% นะครับ คือมันเก่งขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับสมมุติ ถ้าเราเล่นเก่งเท่ากัน แต่อีกคนหนึ่งมี skill อีกคนไม่มี skill คือได้เปรียบอะครับ นะครับอันนี้คือตัวที่2นะ ต่อไปนะครับ ตัวที่3นะครับ ก็ น่าจะเป็น skill โมโคแล้วกันครับ โมโคนะครับโมโคนี่นะครับ
Connection established.
จะบอก ตำแหน่ง นะครับ
Can you hear me?
จะบอกตำแหน่ง ให้เรานะครับ เมื่อเรายิงแล้วเนี่ยศัตรูวิ่งไปไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะบอกเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ซึ่งทำให้เราเนี่ยค้นหาและไล่ยิงแล้วก็วางแผนในการที่จะ เข้าไป แบบว่าต่อสู้กับศัตรูได้เปรียบมากกว่านะครับโอ้โหมันได้เปรียบเลย นะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็น skill ไม่กดใช้นะอีกตัวหนึ่งนะคือแม็กซิมนะครับ แม็กซิมนี่นะครับ ลดเวลาในการกินเห็ด และใช้ยานะตัวนี้ ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะทุกคนนะตัวนี้นะอัพให้ถึงเลเวล6เลยนะ จะยิ่งเร็วเลยนะครับ กินเห็ดก็เร็ว นะครับเติมยาก็เร็ว เวลาวิ่งอ่ะไอตัวดมๆอ่ะดมก็เร็วดมโคตรเร็วเลยเมาเร็วด้วยไอพี่พูดเล่นนะ แต่ตลกนะตลก นะครับ แล้วก็เวลาเราอัพกงอัพเกาะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับในเกมนะครับหรือว่าอัพวงอะไรพวกนี้นะครับก็จะเร็วหมดเลยนะไม่ใช่เฉพาะกินเห็ดกับใช้ยาอย่างเดียวนะ ทุกอย่างจะเร็วหมดเลยนะน้องๆนะต่อไปนะครับ เป็น skill กดใช้บ้างครับกดใช้อันดับหนึ่งนะครับตอนนี้พี่ยกให้นะครับโคโน่นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โคโน่นะครับ มัน คือนักแข่งใช้กันอะน้องก็คิดเอาเองแล้วกันว่ามันดีหรือเปล่านะครับ เขายิงเรามากดโคโน่คือเรามีเวลาตั้งตัวเลยอะ หรือเราไปชุบเพื่อนเรากดโคโน่เราไม่ต้องกังวลแล้วว่ามันจะมาจากทางไหน เราชุบเพื่อนได้ครับหรือว่าเราเลือดกำลังจะลดเนี่ยกดโคโน่พันยาก่อนเลยครับตั้งสติได้นะครับ โอ้มีประโยชน์เยอะนะครับโคโน่นะครับ คือน่าจะเป็นตัวที่ เป็น skill กดใช้ที่น่าจะดีที่สุดนะเวลานี้นะครับ ต่อไปนะครับ ลองจากโคโน่นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่ามัน จะเป็นเอล็อกหรือเป็นลิงดีนะ เป็นเอล็อกหรือเป็นลิงดีนะ แต่ส่วนพี่ให้ลิงแล้วกันครับ พี่ให้ลิงแล้วกันครับ ลิงเนี่ย มันจะดีตรงที่ว่า พอเรา แล้วก็เสียงลิงแม่งโคตรดังอ่ะน้องพี่พูดเร็วๆนะไอตัวลิงนี่นะ เวลา แต่ cooldown อ่ะมันนานจริง200วิแต่ถ้าเราฆ่ามันตายปุ๊บ ไอที่ cooldown นี่คือ หายไปเลยนะกลายเป็นเรากดได้ต่อเนื่องเลยนะสมมุติเรายิงไอตัวนี้ตายใช่ไหม ปุ๊บ cooldown มันก็หมดไปเลยนะเรากดเป็นลิงแล้วยิงต่อได้เลยอ่ะ คนที่เล่นคงจะรู้อยู่แล้วนะอ่ะ มันได้เปรียบอ่ะ ก็คิดเอาอ่ะถ้าเราใช้อดัมอ่ะไม่มี skill อะไรเลยอ่ะ มันจะไปสู้คือไปเจอกับพวกเนี้ยเขาได้เปรียบอ่ะ พี่ถึงบอกไงว่าไอ้พวกเนี้ย skill ตัวละครเนี่ยมันสำคัญ น่าจะสำคัญที่สุดอ่ะ สำหรับพี่นะสำคัญที่สุด ต่อไป A-Lock นะครับก็รู้ อยู่นะครับ
Chegou a hora,
A-Lock นะ ครับ
solta o som.
ก็ วิ่งเร็ว พอเรากดใช้อ่ะวิ่งเร็ว เติมเลือด แถมเติมเลือดให้เพื่อนได้ด้วย สำหรับพวกที่ชอบเล่น 1-4 นะพี่แนะนำตัวนี้นะ 1-4 คนที่ชอบแบบเล่นไวๆนะครับ คนที่จู๊เก่งๆนะครับ3สมควรใช้เลยเอล็อกเนี่ยพี่บอกเลย เอล็อกเนี่ยสมควรใช้เลย จู๊เก่งๆอ่ะจู๊ยิงหลบยิง เฟี้ยว อันดับ1โคโน่นะครับ skill กดใช้ครับอันดับ2ลิงอันดับ3น่าจะเป็นเอล็อกนะให้ที่พี่ให้นะ แล้วอีก2ตัวนะครับ อีก2ตัวนะ2ตัว2ตัวพี่ให้ไอ้นี่แล้วกัน ตัวเนี้ย
Don't worry,
ค
I'm on the case.
ูนะ คูกับอีกตัวหนึ่งสกายเลอร์นะครับที่ ทำลาย ice wall นะ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะ พวกนั้นก็เฟี้ยวนะใช้ได้นะครับ อ่ะจบนะครับจบนะครับ
Anyone got a clue?
พี่เปลี่ยนตัวละครก่อน
Everything. Want my fist?
เฮ้ยใช่ปะวะพี่ใช้ตัวนี้อยู่ปะเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะต่อไปนะครับ skill ที่สำคัญต่อไปนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ นอกจากการมี ตัวละครแล้วนะครับก็จะเป็นปืนครับอันดับ2นะครับอยู่อันดับ2นะปืนนี่ไม่ใช่อันดับ1พี่นะปืนนี่คืออันดับ2นะ ปืนเนี่ย อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับปืนนะครับไปที่อาวุธนะครับ เราจะบอกกันว่าอาวุธนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับอาวุธอัปเกรดอะน้อง ไม่แพงด้วย ใครบอกว่าแพงพี่ว่าไม่แพงนะ อ่ะถ้าเราอัพแค่เลเวล4มันไม่แพงนะ อ่ะอย่างสกาอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้เลยจบจบจบไปนะครับ เนี่ย ถ้าเราไปเอาในตู้นะครับเวลาที่มันมาขายก็เสียประมาณ 1,500 นะครับ แล้วก็มาบวกกับ โทเค็นที่เราจะใช้อัปเกรดมันเนี่ยเอาแค่เลเวล4เนี่ยเอาแค่เลเวล4ก็ได้สถานะนะครับเนี่ยบวก damage 1อัตรายิง1อะไรพวกเนี้ย เนี่ยนี่ถ้าพี่พูดถึงสกานะเมกาโลดอนนะ ถ้าพูดถึงสกาก็ต้องตัวนี้นะครับอันดับ1นะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีกว่านั้นก็อัพไปเลเวล6นะครับ จะทำให้เกราะ หรือว่า หมวกเกราะอะไรหมวกอะไรเนี่ยคือมันมีสถานะเพิ่มอะ stack เพิ่มอะมันก็เลยดีกว่าพวกปืนแต่งอะมันดีกว่า อ่ะ โอเคครับ ต่อไป จะพูดถึงปืน SMG บ้าง SMG ก็ ที่นิยมที่สุด ก็น่าจะเป็น ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย MP40 งูเห่าเนี่ย งูจงอางอะไรเนี่ย เก่งดีเยี่ยม เนี่ย ตอนนี้พี่อัพแค่เลเวล 5 เองนะครับ เพราะว่า ไอ เลเวล 6 อ่ะ มันจะเพิ่มยิงด้านหลังเนี่ย จะลด จะเพิ่ม damage นะ แต่เพิ่มมาแค่1เองนะ ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเรายังงบไม่เยอะนะครับ เอาแค่เลเวล 4 นะครับ พี่จะบอกให้นะ คือสมมุติเราไปซื้อในตู้ใช่ไหมเหมาตู้ 1,500 เพชร ประมาณ 1,500 เพชร แล้วเราไปซื้อ โทเค็นมันอะ เอามาอัพอะ เสียอีกประมาณ 1,300 เพชร หรือ 1,000 เพชรเนี่ย ตกประมาณ 2,000 กว่าเพชร แต่เราได้ปืนแล้วนะครับ ได้ชัวร์ๆด้วยนะครับ บางทีเราไปสุ่มอะไปสุ่มในตู้อะ มันไม่ออก เราเสีย 2-3 พันเพชรยังไม่ออกเลย แต่อันเนี้ยได้แน่นอน และดีที่สุดด้วย คุณมี MP40 อย่างเนี้ย <coughs> พี่ให้เข้าไปดูนะ อาวุธนะครับ
ฟันก็ไม่ต้องสะอาด
MP40 เรานะ
น้ำก็ไม่ต้องแปรง
MP40 เรานะ เนี่ย พี่มีกี่กระบอก 3 กระบอกอ่ะ 3 กระบอก เนี่ย อันอื่นพี่ก็ไม่ใช้หรอก ใครจะไปใช้หลายกระบอก พี่ก็ใช้กระบอกเดียวอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ MP5 เหมือนกันอ่ะ MP5 เนี่ยมีตั้งหลายกระบอก แต่พี่ก็เลือกใช้อันเดียวอยู่แล้วนะครับ MP5 เนี่ย อย่างเงี้ยบวกเจาะเกราะอ่ะ โอ้โห MP5 นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอารัวนะ พี่บอกเลยนะ เพราะมันรัวอยู่แล้วนะ เจาะเกราะเนี่ยโคตรสำคัญ พี่บอกเลย คนไม่ใส่ คนใส่เกราะมา มันเจาะเกราะเลย เจาะเกราะให้เลย ดีเยี่ยม นะครับ สิ่งที่จะทำให้เราเก่งขึ้น คืออาวุธปืนนะครับ ถ้าเรามีอาวุธปืนที่ว่า มี stat ที่ดีนะครับ มีค่าสถานะที่ดีอย่างเงี้ย เราได้เปรียบนะ น้องนะ โอเคนะครับ น่าจะจบไปแล้วนะครับ เรื่องปืนนะครับ ส่วนเรื่องปืนอันไหนดีไม่ดีก็พวกน้องก็ ศึกษากันเอาเองนะครับ หรือ ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวพี่ทำให้นะ เนี่ย AK พี่ก็มีตั้งหลายกระบอกเห็นไหม แต่ที่ใช้จริงๆก็อันเนี้ย เนี่ย แต่จริงๆพี่อยากได้มังกรฟ้านะ มันยังไม่เอามาขายนะครับ พี่ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะ ถ้ามันมาขายพี่จะซื้อนะครับ พี่บอกแล้วนะM4 ก็กระบอกนี้นะ เนี่ยมีตั้งหลายกระบอก พี่ก็ใช้กระบอกเนี้ย ให้น้องนะครับ คนที่ไม่มีปืนใช้นะครับ คนที่เพิ่งเล่นแล้วไม่มีปืนนะ ให้น้องไปศึกษาเลยว่า สมมุติ M4 เนี่ย อันไหนดีที่สุด ให้น้องนะครับ เอาอันนั้นอันเดียว เพ่งเล็งเอานั้นเดียว ไม่ต้องไปซื้ออันอื่นมันเปลืองนะครับ จบนะครับ เรื่องปืนพอ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้น อันดับ3นะครับ นั่นคือตัวละครคู่หูครับ คู่หูทำให้เราเก่งขึ้นยังไง ยกตัวอย่างเต่านี่มาใหม่เลย เราโดนยิงหลัง เนี่ย คือมันจะช่วยให้เราอะตายยากขึ้น พูดง่ายๆ เต่า แต่ถ้าเราไม่มีอะ สมมุติตัวถ้าเราไม่มีเขายิงเรา10นัด เราตาย แต่ถ้าเรามีเต่าเขายิงเรา10นัด เราไม่ตายนะ โอเคนะ มันทำให้เราเก่งขึ้นนะ บางคนบอกว่าผมไม่ชอบเติมอะไร ก็แล้วแต่น้องนะครับ แต่มันทำให้เราเก่งขึ้นอ่ะ น้องไม่เติมก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า อันไหนเนี่ยที่มันช่วยเราได้นะครับ น้องชอบตัวละครตัวไหน น้องเพ่งเล็งเอาตัวนั้นตัวเดียวไปเลยนะ เนี่ยน่ารักเกินเยียวยาเนี่ย ดูดิ เติมยาที เพิ่มเติมให้อีก 65% เพิ่มยาเพิ่มให้อีก โคตรจะโกงนะ มันก็ไม่โกง มันก็ดีขึ้นนะแต่พี่จะมาเรียนอันดับนะครับ สัตว์เลี้ยงที่นิยมที่สุดนะครับ เวลานี้นะครับ ณ เวลานี้เลยนะ อันดับ1พี่ยกให้นกนะครับ อันดับ1พี่ยกให้นกนะครับ เพิ่มความเร็วในการล่อนตัวลงนะครับ 45% นะครับ ขนาดพุ่งตัวอีก 50% นะ น้องไปดูเหอะ พวกสตรีมเมอร์ หรือว่าพวกนักแข่งอะในตี้อะเขาต้องมีตัวเนี้ย ต้องมีนกกันนะครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ครับ น้องก็ไปเลือกกันเองนะ แต่ถ้ามี3ตัวนี้แหละ เฟี้ยว ลิง โยนระเบิดไกล ใครบอกไม่ไกล โคตรไกล ไกลกว่าอีกเท่าตัวหนึ่งอ่ะ พี่บอกเลย ไกลเยอะเลยอ่ะ ตัวละครลิงอ่ะ ขนาดนักแข่งยังใช้อ่ะ คิดเอาเองแล้วกันครับ ทำไมนักแข่งใช้ แค่นั้นแหละ จบนะ พี่ให้3ตัวนะ อีกตัวหนึ่ง พังกวินครับ มีไอวอลใช้ไม่ต้องไปวิ่งหานะ ถ้าอัพถึงเลเวล7นะ ได้2อันนะครับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นนะ เราก็ถอดไอวอลวางไว้ สมมุติเราเล่นแคมป์ใช่ไหม เราเล่นซุ่มเล่นแคมป์อะ ถอดไอวอลวางไว้ ถอดไอวอลวางไว้ พอถึงเวลา พอศัตรูมาเราก็เก็บไอวอล สมมุติถ้าเราไม่ถอดนี่มันจะได้แค่2อันแต่ถ้าเราถอดเนี่ยมันได้เยอะเลยได้เรื่อยๆเลย โอเคนะครับน้องนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการนะครับมาบอกวิธีนะครับที่จะทำให้เราเก่งขึ้นโดยไม่ต้องใช้ฝีมือนะ3ข้อนะ วันนี้นะครับพี่ลอดช่องก็ขอตัวนะครับ ไปก่อนนะครับ
Get too close, and you might get burned.
สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการเล่นเกมนะครับ